แต่ไปวัดก็กลัว ถูกกล่าวหาว่ายุ่งไปยุ่งเหยิงพยาน จะไปถอนกล้าก็จะถอนประกัน สรุปลุงพลเป็นคนอันตรายเหรอครับ ทำไมไอ้หมักนั่งอยู่ในในเถียงนามันจึงไม่เห็นกลัวลุงพลล่ะ เห็นคนไปยกแข้งยกขาขับรถผ่าน บ้านลุงพลไม่เห็นเขากลัวลุงพลเลย เออ ผมก็ยังพยายามถามท่านว่าเฮ้ยทำไมคนเหล่านั้นเขาอยากฆ่าลุงพลวะ มันมีเหตุอะไรที่เราไม่รู้ไหมเนี่ย แต่ลุงพลไปฆ่าพ่อฆ่าแม่คนนั้นไม่มีแน่ เขาควรเคารพกฎหมายเขาควร เคารพในความเป็น ผู้ต้องสงสัย กลายเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องหาคือมีหลักฐานบางอย่างเชื่อได้ว่า คำว่าเชื่อได้ว่าคือยังไม่ใช่ แต่ต้องทำตามขบวนการ นะ ถ้าไม่เชื่อเลยก็แสดงว่า มันก็ไม่มีผู้ต้องหา แต่ชื่อนายชัยพลถูกตั้งขึ้นตั้งแต่สองเดือนแรกว่าเป็น ผู้ต้องสงสัยคนเดียวในโลกเลย ในคดีนี้มีผู้ต้องสงสัยคนเดียวในโลก ประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะไปประกาศอยู่ในทีวีครับว่าเป็นผู้ต้องสงอ่า ถูกสงสัยอ่ะ คนอ้างคือตำรวจให้สงสัยลุงพล ตำรวจให้สงสัยลุงให้สงสัยลุงพล แม่นะครับ จากนั้นก็เลย มันกลายเป็นธงนั่นแหละครับ คุณเห็นธงอยู่ตรงนั้นคือลุงพลคุณจะทำยังไงเพื่อให้เป็นลุงพลล่ะแค่นั้นแหละ คุณไม่ได้สืบจากศพ คุณไม่ได้สืบจากศพ เพราะศพ มีการเผาไว้มันสืบจากศพไม่ได้ก็ ลุงพลยังดีนะลุงพลยัง เป็นไม้เป็นมือเพื่อจะนำร่างน้องเนี่ย ไป ตรวจนิติเวชให้มันมากกว่าหนึ่งที่ เพราะลุงพลบอกอะไรครับ โชว์เลย อย่างน้อยก็ได้มั่นใจว่า อาจจะมีส่วนทำให้ อ่า เป็นส่วนของการค้นพบหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใด จากนิติเวช เพื่อจะจับคนร้ายได้อ้าว ถ้าลุงพลคิดว่าตัวเองเป็นคนร้ายลุงพลจะไป อำนวยความสะดวกให้ตำรวจตรวจหาคนร้ายหาพระแสงอะไรครับ มันประหลาดทั้งหมดในคดีนี้ ลุงพลไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่ทำให้คนเหล่านั้นเกลียดลุงพลเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพวกคุณอยากฆ่าลุงพล นี่อยากทำให้ลุงพลไม่มีบ้านอยู่ อยากจะไปตีความว่ามีการซื้อขายที่ดินของผู้ที่เมตตาลุงพล จึงแบ่งให้ส่วนการตกลงอะไรนั้นน่ะก็คือจะให้อยู่ จะให้อยู่ ด้วยเสน่หาหรือด้วยอะไรทำนองนี้ เพื่อเป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนจะจ่ายค่าอะไรนั้นน่ะ กลายเป็นว่าสคหนึ่งเนี่ยทำได้ แต่ก็ไม่ฟัง จะอ้างว่าทำไม่ได้ ก็ไปยื่นเพื่อให้ตรวจสอบว่าสรุปที่ดินเหล่านั้นเนี่ยเป็นสคหนึ่งหรือเป็นเขตป่าสงวน ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องลำบากนะครับ เจ้าหน้าที่ครับ เพราะถ้าคุณไม่ขยับอาจจะถูกเล่นงานหนึ่งห้า หนึ่งห้าเจ็ด หาว่าแจ้งความแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นละเลยการปฏิบัติหน้าที่ อันจะทำไปสู่ความเสียหาย เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งสิครับสคหนึ่งปรากฏอยู่ที่ใดในในประเทศตอนนี้ นั่นหมายความว่าขบวนการหลายสิบปีมาเนี่ยไม่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ถือสคหนึ่งเพื่อทำตามเหตุที่เขาพึงจะได้ ในการครอบครองทำมาหากินตรงนี้ก่อนที่จะมีการบัญญัติออกกฎหมายมาทีหลัง ถ้าเขาทำอยู่แล้วแล้วก็ทางการเนี่ยอำนวยความสะดวกให้เขามาแจ้งนะครับ ให้เขามาแจ้ง สคหนึ่งคืออะไรครับ สคหนึ่งก็คือนะครับแบบแจ้งครอบครองที่ดินให้กับพลเรือนหรือชาวบ้าน ผู้ที่ใช้พื้นที่ตรงนั้นในการทำมาหากินมาก่อน ช่วงแบบถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็รับทราบว่าที่นั่นคือที่ทำงานของอที่ดินที่ทำสวนทำเกษตรปลูกข้าวของรุ่นพ่อ เมื่อคนรู้ด้วยกันก็จะมีการรับทราบเขตจากต้นไม้นั้นตรงนี้เนี่ยคืออที่ทำกินของครอบครัวนั้น เพราะตอนนั้นยังไม่มีการมีกฎหมายใดๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นมันมีกฎหมายมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งเขตป่าทั้งกรมที่ดินทั้งกรมอุทยานหรือแต่อะไรต่างๆนี้มันมีหลายกฎหมายมากอยู่ในนั้น ถ้ายังมีสคหนึ่งในมือแสดงว่ามันบ่งบอกว่ามีความผิดพลาดในการอำนวยความสะดวกของประชาชน แค่คุณรู้ว่ามีสคหนึ่งถ้าคุณเห็นนะฮะ คุณไปตรวจแล้วคุณก็ไปดูว่าเออสคหนึ่งคุณก็บอกสคหนึ่ง เพราะเขาอยากรู้ว่าสคหนึ่งหรือป่าสงวน ถ้าป่าสงวนเขาก็จะเล่นต่อ แจ้งความ เจ้าของดินกับลุงพลก็จะถูกติดคุกถูกจับหาว่าบุกรุกป่าสงวนมายาวนาน โดยอ้างว่าเป็นสคหนึ่งเขาจะเล่นอย่างนี้ ทำไมจึงคิดจะทำลายกันขนาดนั้น คือคน คนไหนอำนวยความสะดวกให้ลุงพล สามารถอยู่ได้ในโลกนี้ สามารถหาลุงพลมีที่สร้างบ้านเพราะว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ ได้แบ่ง ที่ดิน จากครอบครัว จนต้องมาได้เพราะว่าลุงพลไปช่วยเหลือท่านผู้หนึ่ง อย่างจงรักภักดีหรือเขาเรียกว่ารู้คุณ ช่วยเหลือต่างๆ จนคนนั้นเขาเมตตาเขาแบ่งตรงนี้ให้ ไม่ได้แบ่งเพื่ออะไรครับแบ่งเพื่อสร้างที่อยู่ที่ซุกหัวนอนของครอบครัวหนึ่งแต่คุณคิดจะ ทำให้เขาไม่มีที่อยู่ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าคุณโกรธเขาเบอร์ไหน ต้องขออภัยนะครับผมยังไม่ได้อ่านเนาะ เพราะกำลัง <laughs> เดี๋ยวลืมสิ่งที่จะพูดนะครับเนี่ย ผมก็เลยคนคิดเหมือนผมว่าพวกเขาเหล่านี้ ออกจากลุงพลยังกลับมาแว้งกัดมาตั้งเป็น สามคนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มา เหมือนเหมือนคนที่เคยอยู่กับลุงพลเหมือนจะมีค่าตัวสูงเหมือนเหมือนเหมือนจะได้ได้รับความสำคัญมากขึ้นหรือเปล่า ทำไมคุณไม่ไปเลยก็ไปรับ คุณใช้สติปัญญาของคุณในการหาเงินหาทองจากการเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ ความคิดสร้างสรรค์มีอีกเยอะ ทำไมคุณต้องกลับมาแว้งกัดเขา เพราะลุงพลตั้งแต่คุณออกไปลุงพลไม่เคยมา โพสต์ด่าไลค์ด่าคุณตามหลังทุกวี่ทุกวันลุงพลไม่เคยพูดครับ ส่วนใครจะไม่ชอบคุณ แล้วอ้างว่าเป็นคนลุงพลเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวครับ คุณก็เล่นคนนั้นไป แต่คุณกลับมาโกรธเกลียดลุงพล นะครับ มันประหลาดไหมล่ะ สาเหตุที่คนเหล่านั้นเกลียดชังลุงพลจนจะสนับสนุนให้ ลุงพลถูกประหารชีวิต จะถูกคือจะเอาลุงพลเข้าคุกอย่างเดียวคือ ความสะใจได้ทำได้ทำลายลุงพล คุณมีความสุข ชั่วลูกชั่วหลานของคุณจะบอกต่อใช่ไหมครับ ว่าเราหรือเขียนไว้เลยเป็น ฝาผนังหรือก็ลงรอยลักปิดทองไปเลยว่า เรามีความภูมิใจมากได้ฆ่าคนหนึ่ง ได้ทำให้มันไม่มีที่อยู่ ได้ทำให้ครอบครัวมันลูกมันไม่มีที่อยู่ ลูกพ่อรู้สึกภูมิใจมากเอา ใบสลักใบนี้ส่งต่อชั่วลูกชั่วหลานนะลูก คุณจะชอบอย่างนั้นน่ะ คุณลองบอกได้ไหมว่าคุณเกลียดลุงพลเพื่ออะไร ลุงพลด่าคุณเหรอ หรือทุกคน คิดว่า คุณทำอย่างหนึ่งอย่างใดจนสมมติว่า สมมุติว่า เอฟ ซี ลุงพลคนหนึ่งคนใดหรือคนนั้นไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลอาจจะปั่นคุณป่วนคุณ หรือยังไง หรือคุณไปทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดจนทุกคนเห็นว่าคุณเป็นคนไม่ดี เขาก็เลยไม่ร่วมคุณไม่ไม่ร่วมกันแล้วไม่ร่วมชะตากรรมกันแล้วก็แยกใครแยกมัน แต่มันก็ไม่ถึงขั้นกับทำลายล้างกันขนาดเนี้ย ถูกต้องไหมครับ ส่วนสิ่งปลูกสร้างที่คุณเกลียดชังร่วมกันทำลายเพื่อไม่ให้ ลุงพลพยายามบอกว่าจะมีพิษมีเพศมีภัยเกิดขึ้นจะเป็นอันตรายจะเป็นนั่นเป็นนี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เพราะคนเกลียดลุงพลยังตั้งหน้าตั้งตาเกลียดอยู่ เขายังตั้งหน้าตั้งตาเกลียดลุงพลอยู่เขาจะโจมตีลุงพลเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ว่าเขาจะฉลองแล้วครับ เขาจะฉลองแล้วครับสิ่งที่คุณเกลียดชังเนี่ยเขาจะฉลองแล้ว ตอนนี้คุณรู้ไหมว่า งดงาม มากๆเหลือแต่ทาสีครับตอนนี้คือ ขึ้น โครอ่าขึ้นอะไรทำปรับพื้น ภูมิทัศน์ให้มันสวยงามไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวทาสีปุ๊บจบเลย วันนี้ลุงพลก็ยังไม่กลับใช่ไหมฮะหรือกลับแล้ว ก็ร่วมกันไปทำ อย่างสบายใจนี่คือคน ที่เขาอยู่แล้วเจริญเขาเป็นอย่างนี้ ลุงพลอยู่แต่ละที่เนี่ยเพื่อให้คนที่เคย อยู่กับลุงพลและออกไปจากลุงพลเนี่ยได้เงินได้ทองมหาศาลเพราะว่าลุงพล ไปอยู่ให้พวกคุณทำคอนเทนต์ ไม่ได้สำนึกเลย เอะอะวันใดวันหนึ่งไม่พอใจ ลุงพลก็เป็นไงฮะ ก็ไปว่าไปอะไรทำนองนี้ ลุงพลเคย โจมตีคุณไหมล่ะ ลุงพลป้าแตนจะพูดทีหลังเสมอ เพราะสถานการณ์มันบีบว่า ต้องอธิบายว่าทำไมทำไมเขาจึงออกไปจากลุงพล จริงๆลุงพลไม่ต้องพูดก็ได้แต่สังคมมันบีบบีบเพราะอะไรครับคนออกไปยังไม่พ้นเลย ไลฟ์สดละ มันก็ทำให้สถานการณ์มันตรงมาหาลุงพลป้าแตนยืนอยู่ลำบากยืนอยู่ยากต้องอธิบายต้องไลฟ์ ลุงพลไม่เคยเอาพวกคุณมาขายก่อน ปล่อยไปด้วยดี ลุงพลยังสนับสนุนเลยว่าให้ไปด้วยดีนะขอให้มีโชคมีลาภด้วยซ้ำ ให้ไปเจอแต่สิ่งดีๆด้วยซ้ำ นะครับ ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมพวกคุณจึงเกลียดชังลุงพลได้ขนาดนี้ เกิดเป็นคนต้องอยู่ด้วย ความรักความเมตตา อย่าอยู่ด้วยการอิจฉาริษยาแล้วก็อาฆาตมาตร้าย หรือพยาบาทเลย นะครับ เพราะถ้าคุณพยาบาทอยู่เนี่ยคุณก็จะเบียดเบียนลุงพลอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีหรอกครับใครเบียดเบียนลุงพลโดยโดยมีเมตตาเป็นไปไม่ได้ เหตุมันก็คือคุณโกรธเกลียดแล้วก็พยาบาทจิตใจคุณก็เลยเกิดดับอยู่ที่พยาบาทเบียดเบียนโกรธเกลียดพยาบาทเบียดเบียนโกรธเกลียดพยาบาทเบียดเบียน ตอนนอนก็ไป ไล่ตีลุงพลมั่งตอนนอนตอนหลับเนี่ยคือจิตใจเขาจะวนเวียนอยู่โกรธเกลียดพยาบาทเบียดเบียนโกรธเกลียดพยาบาทเบียดเบียน ถ้าคุณไม่โกรธเกลียดลุงพลคุณไม่วางแผนทำอะไรได้หรอกครับ ผม แนะวิธีจะทำให้คุณ ละ หรือเปลี่ยนอนุสัยเนี่ยเสีย พระพุทธเจ้าตรัสว่าการละอาการเจริญเมตตาเพื่อละ เพื่อละพยาบาท เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท เจริญอสุภะเพื่อละราคะ เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท คนเราแต่ละที่ที่มีตัวตนอยู่ตรงนี้คุณลองสำรวจว่าคุณมีความพยาบาทใครบ้างลองลิสต์รายชื่อมา บางทีมันอยู่ในจิตใต้สำนึก คือพยาบาทจนมัน กดลงไปอยู่ข้างล่างจนลืม แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดถ้าเห็นภาพเห็นรูป เห็นคนพูดถึงคนนั้นคนนี้มันอยู่ส่วนใต้สำนึกคุณมันก็จะ ผึ่งขึ้นมาแล้วก็โกรธเกลียดเลยก็มี นะครับลองคิดดูแล้วก็ นำคนเหล่านั้นมาเจริญเมตตาซะแผ่เมตตาให้เขา มันก็จะลดความพยาบาทไปเรื่อยๆในที่สุดไม่นานนะครับผมใช้เวลาประมาณให้คุณใช้เวลาประมาณสามปี คุณจะนึกหาคนที่คุณเกลียดชังไม่ได้ เพราะใจคุณมันจะค่อยๆเปลี่ยนจากอนุสัยเป็นอุปนิสัยความเคยชินใหม่ ที่มีแต่เมตตา ดังนั้นคุณเห็นชื่อคนนี้คุณเห็นรูปคนนี้ คุณก็ไม่โกรธเกลียดเขาอีกแล้ว นะครับ <laughs> เกลียดกลางวัน <laughs> เออเกลียดทั้งกลางวันเกลียดทั้งกลางคืนนะครับ นะสวัสดีครับแอดพัทรมนครับคุณดมูลครับแอดนางฟ้านะครับคุณจันนะครับคุณนิพาพรนะครับคุณแม่จินตนามงคลนะครับสวัสดีครับ <laughs> อ๋อคุณแม่เขียนว่าเกลียด เกลียดกลางวันเกลียดกลางคืนถึงฝันเอาเลย <laughs> ใช่ครับ โอ้โหบางคนอาจจะฝันว่าเอ้ย ร้องเรียนมันร้องเรียนมัน พอตื่นมาอ้าวฝันด้วย บางคนฝัน ฆ่ามันฆ่ามัน ตื่นมาอ้าวฝันไว้ก็ได้ครับคือ มัน มันผูกใจไม่สามารถไปไปตั้งอยู่ในกุศลได้เลย เพราะว่าคุณเคยชินจนจิตคุณอยู่แต่อารมณ์เนี้ยจิตคุณอยู่แต่อารมณ์เนี้ยตื่นเช้ามาอ้าวโกรธลุงพลเว้ย ได้เวลาโกรธลุงพลเว้ย อ่ะตอนเที่ยงกินข้าวก่อนนะพูดกันเสสาอ่าพูดกันทั่วไปเฮเฮฮาปาร์ตี้เพราะลืมลุงพลไปตอนกินข้าว พอกินข้าวเสร็จ เกลียดลุงพลเว้ยเกลียดลุงพลเว้ย พอเข้าห้องน้ำ อาบน้ำเย็นสบายเอาลืมลืมลุงพลแล้ว พออาบเสร็จถู นึกถึงลุงพลแล้วเกลียดลุงพลเว้ยเกลียดลุงพลเว้ย ตอนเย็นเกลียดมากก็เลยไลฟ์สดด่าลุงพล กินข้าวเอาลืม คุยกับเมียกับลูก เป็นไงลูกเป็นไงลูกลืม ไม่อยู่ในใจแล้วตอนนั้น พอก่อนนอนเกลียดลุงพลเว้ยเกลียดลุงพลเว้ยเอาไลฟ์สด สวัสดีครับอ่าผมอาราตรีสวัสดิ์ครับ พอหลับปุ๊บ เกลียดลุงพลเว้ยเกลียดลุงพลโอ้ไม่มีเวลาที่จะคุณไม่เกลียดลุงพลเลยนะนะครับ เรียกว่าคุณเสวย คุณผลิต วิบากอ่ะคุณผลิต คุณกระทำกรรมสามทางพร้อมกันตลอดนะนะเพราะว่าคุณเหลือแต่ลงไม้ลงมือ เพราะว่าคุณ คิดไงครับคิดไม่ดี เวลาคุณไลฟ์สดคุณก็พูดไม่ดี คุณจะทำกรรมสองอย่างนี้สำเร็จทุกวัน ต่างกรรมต่างวาระ วันหนึ่งคุณทำอกุศลเต็มคราบเลย ถ้าคุณอยู่ใกล้ลุงพลคุณคงลงไม้ลงมือ แต่อย่างน้อยคุณก็เอาส่วนแห่งแห่งกายเนี่ย ไปจิ้มไปพิมพ์แล้วกัน ไปจัดแจงไปเอาอุปกรณ์มาตั้งเพื่อจะด่าลุงพลก็พอๆกันครับ มันเอื้อต่อกันนะครับ เกลียดทั้งกลางวันกลางคืนอย่าง แม่จินตนาว่านะครับ นะครับ นางฟ้าบอกว่าสวัสดีค่ะทุกท่านกราบ รอบห้องนะคะ เฝ้าเปรตกดไลค์กดแชร์ <laughs> ขอบคุณมากครับนะฮะโอ้วันนี้ผมผมจะได้ สองพัน ไลค์แน่ๆเลยนะครับขอบคุณมากครับนะฮะนี่ผมก็พูดทั่วไปง่ายๆนะครับ พูดด้วยหลักการด้วยตรรกะด้วยอะไรทำนองนี้ก็เอามาพยายามแสดงว่าคือผมไม่เข้าใจตั้งแต่อยู่ติดตามเรื่องนี้มาผมก็อยู่ฝั่งลุงพล แต่ผมไม่เข้าใจว่าคุณ ไปยึดเอาอะไรเป็นที่ตั้งคุณจึงเกลียดชังลุงพลได้ขนาดนี้ผมไม่เข้าใจ ลุงพลเพิ่งมาพูดหลังๆนี่เองลุงพลปิดวาจาเพราะกลัวว่าจะเป็นต้นเหตุให้คนเกลียดเขามากขึ้น ให้คนเอาไปโจมตีมากขึ้นลุงพลก็หลีกเลี่ยงทุกอย่างแล้ว จนจะเป็นเตมีใบ้ไปแล้ว แต่ในใจเขา ก็พยายามที่จะ ขัดเกลาไม่ให้นำมาสู่การเป็น เป็นอารมณ์ เพราะมันไม่เป็นผลดีกับเขา ที่จะมานั่งโกรธนะฮะ นั่งเกลียดคนที่มาด่าเนี่ยมันก็ไม่ไหวครับเพราะคนด่าเยอะมาก นะครับคนด่าเยอะ ดังนั้น วิธีการต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลครับที่เป็นธุระให้เป็นธุระให้ เป็นธุระให้ในการพูดให้ แก้ในสิ่งที่มีคนบิดเบือนให้ ฟาดฟันให้ แต่ต่อมาเพิ่งมารู้ว่าไอ้คนที่มาแอบฟาดฟันนั่นน่ะจริงๆแล้วเพื่อ เพื่อจะให้ เอฟ ซี รักเพื่อจะให้ เอฟ ซี เอ็นดู เพราะในที่สุดก็มาแสดงธาตุแท้ออกมา อุตส่าห์ฟาดฟันกับพวกเรา ในที่สุดมันก็มาฟาดฟันลุงพล เป็นต้น นี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับ อืมนะฮะก็ใกล้เที่ยงคืนเนาะนะครับพรุ่งนี้อาจารย์ก็ไปแต่เช้านะครับไปทำการสอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เราก็พูดโดยไม่ทำให้ เอ่ยชื่อใคร ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใคร แต่จะเล่าเป็นเหตุการณ์เฉยๆนะครับ นั่นคือการวิเคราะห์แยกแยะ ไม่ใช่มุ่ง ประหัตประหารใครนะครับ ดังนั้นเราก็มีคำถามมากมายในเรื่องนี้ว่า เป็นมนุษย์ทั้งทีเกิดมาทำไมจึงไปหลงหลงในอกุศลมากมายขนาดนั้น คุณไม่มีเมตตาเลย คุณลองอธิบายเหตุผลที่คุณกำลังทำลายลุงพลกันอยู่เนี่ย เพื่ออะไรครับ เพื่อคอนเทนต์ เพื่อความสะใจ คุณไม่กลัวว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเพื่อจะให้ลุงพล มีความทุกข์ มีความลำบากเนี่ย มันจะกลายเป็นวิบาก ไปส่งถึงพวกคุณครอบครัวคุณเหรอครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ทำให้เมียลุงพล ลุงพลหนักใจเมียลุงพลหนักใจลูกลูกเขา ไม่สบายใจไม่สบายกายเนี่ย และวิบากนั้นไปส่งถึงคุณเหรอครับเมียคุณลูกคุณเหรอครับ ต้องมาเจออาการอย่างนี้ทุกข์ใจทุกอะไรกันเนี่ย คุณคิดว่ามันจะดีไหมครับคุณทำลายลุงพลป้าแตน แต่คุณก็ต้องรู้ว่าลูกเขาเนี่ย จะอยู่ยังไงจะทำยังไงจะรู้สึกยังไงที่คุณด่าเขา บางคนเป็นน้าไปด่าพ่อด่าแม่เขาเนี่ยคุณจะให้ พวกคุณแก่เฒ่าลงไปแต่ลูกหลานเขาโตขึ้นเนี่ย จะไม่ให้เขาเผาผีคุณเหรอ โอ้ยน้าน้าน้าตายแล้ว จุดพลุเลยเหรอโอ้ สิบปีไม่สาย มันเคยด่าพ่อด่าแม่เรา อย่าไปช่วยมันเลย เกิดมนโอมเป็น ซี อี โอ รวย เข้าตลาดหลักทรัพย์ทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง ส่งออกไปข้างนอกประเทศ ไปไหนมาไหน ลุงพล หลานๆทั้งสองเนี่ยครับถ้าเทียบกับหลานคนอื่นเนี่ยหลานๆทั้งสองเนี่ยน่าจะ มี บารมีต่อพอที่จะช่วยดูแล คนในตระกูลคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเขาก็จะมีส่วนในการสนับสนุน แต่คุณเล่นเขาด่าเขาทำลายพ่อแม่เขาขนาดนี้นะ วันนั้นคุณเดินไม่ได้วันนั้นคุณเป็นอัมพาตวันนั้นคุณแก่เฒ่างกงกถ้ายังไม่ตายนะ แล้วจะให้เขารู้สึกยังไงครับ เพราะคุณทำจนคุณไม่นึกถึงว่าพ่อแม่เขาจะเป็นยังไง แล้วไม่นึกถึงความรู้สึกเด็กๆเลย ว่าเขาจะรู้สึกยังไง เป็นทั้ง ทั้งตาทั้งยายเป็นทั้ง น้าน้ามาลุมทำร้ายพ่อแม่เขาเนี่ย แล้วจะให้เขารู้สึกยังไงครับเด็กเขารู้เรื่องแล้ว เด็กเขาเข้าใจแล้ว นะครับ ใช่ฮะ คุณวิภารัตน์ครับ เป็นคำถามตรงไปว่า คุณที่พยายามที่จะเข้ามาใหม่เพื่อร่วมหัวเพื่อทำลายเพื่อจะแม้เขาจะไป ฉลองสิ่งที่เขาศรัทธามันก็ยังจะดั้นด้นไปยืนอยู่หน้าตรงนั้น ฉันไม่เข้าไปก็ได้แต่ฉันจะยืน อยู่ข้างนอกในในถนนหลวงเนี่ย คือคุณต้องทำขนาดนั้นเหรอ คุณต้องทำขนาดนั้นเนี่ยผมถาม คุณยั่วยุขนาดนั้นเลยเหรอ จะไปทำไมอ่ะ ก็เกลียดกันขนาดนั้นเกลียดเขาขนาดนั้นอ่ะเกลียดสถานที่เขาขนาดนั้นอ่ะ คุณต้องไปในที่ที่คุณชอบ คุณชอบ บุคคลที่คุณชอบเนี่ยอยู่อยู่กกอก จำปาดงไม่มีคนที่คุณชอบแน่ แต่คุณจะไปหาพระแสงอะไร คุณอยากได้แสงจนไปหาพระแสงเหรอ พระแสงอยู่แถววัดไหนไม่รู้ คุณจะไปหาทำไม ทำไมคุณดื้อด้านขนาดนั้น นะครับ โอ้ขอบคุณมากครับได้ สองพัน ไลค์แล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับทั้งสองช่องด้วยนะครับ นะครับทั้งสองช่อง <laughs> ช่องเล็กผมได้ช่องเล็กผมได้สี่ร้อยไลค์นะครับ ช่องอาจารย์อีกช่องหนึ่งนะครับ อาจจะไม่มีคนกดตั้ง หมื่นสี่พัน นะครับ นะครับแต่อาจจะไม่มีการส่งสัญญาณนะครับไม่มีการเทียบบัตรเชิญไปให้ว่าช่องนี้เปิดแล้วนะก็คือช่องออ่างจุด พอพอพานสระอิพิรชัด แล้วก็ Family ธรรมดานะครับนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ยังไม่สามารถทำเงินได้ครับแต่ก็จะ รักษาช่องมันไว้นะครับ นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้สนับสนุนทั้งสองช่องนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับคนที่เมตตาต่อลุงพลเนี่ย ต่อให้หลับ ก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสน หลับท่านก็ฝันสบายเพราะท่านมีติจิตใจเมตตา นะครับ นี่คือบุญส่วนหนึ่งคือคุณสบายกายสบายใจคือบุญ คือวิบากครับวิบากของบุญ ถ้าคุณเดือดเนื้อร้อนใจมาภายหลังนั่นคือวิบากของ อบุญหรือบาปนะครับ ก็เทียบง่ายๆนี้จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้แอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับเห็นพี่เอเชียแวบๆนะครับนะครับพี่มาเรียมนะครับ ผมไม่ได้อ่านชื่อต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับนะทุกท่านด้วยนะฮะแต่ว่ารักนะครับรักนะฮะ เจอกันใหม่ครับทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ